สวัสดีค่ะ เปิดมาเป็นภาพในช่วงฤดูหนาวนะคะ ออกมารับวิตามินดีค่ะ ตอนเช้า 9 นาฬิกา อันนี้เป็นภาพช่วงฤดูร้อนนะคะ ช่วงฤดูหนาวเราไม่ได้อยู่นะคะ แต่ญาติ ปีนี้ญาติเขาย้ายมาอยู่ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอด เขาต้องทำบ้านใหม่ให้สู้กับฤดูหนาว อันนี้คือที่นั่งเรา บรรยากาศเย็นสบายค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็จะมีภาพที่บ้านฤดูร้อนเยอะนะคะ ก็เอาออกมาแชร์ให้ดู บางคลิปเราก็เก็บไว้เป็นส่วนตัว ทำ YouTube เพื่อความสุข และเก็บภาพดีๆ ไว้ดูตอนที่เราแก่ บางภาพก็จะใส่เพลง ใส่ดนตรี ไม่แนะนำนะคะ เพื่อนๆ ที่ทำ YouTube เพื่อสร้างรายได้ ตอนนี้มันจะยากขึ้นทุกทีทุกที ไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจทุกช่องนะคะ ที่ตั้งใจทำผลงานดีๆ ออกมา ทุกคนมาถ่ายดอกไม้บ้านหลังนี้ค่ะ เห็นไหม สวยงามมาก ยังไม่ตัด น่าจะตัดอาทิตย์หน้า รอให้มันสวย ใบมันนั่นแหละค่ะ ที่ทำเป็นเหมือนขี้เหล็ก มันดอกแล้ว ดูค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ของญาติไม่ถ่าย นี่ค่ะ สวยไหมคะทุกคน ถ่าย ขึ้นมาบ้านหลังนี้ <laughs> ระเบียงบ้านหลังนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆ วันตัดนี่แหละ ไม่รู้เหลนชายจะตัดไหม เดี๋ยวเข้ามาวันนี้ 11 ขวบนั่นแหละค่ะ 11 ปีนั่นแหละ เขาต้องมีงานทำ เขาถึงจะได้เงิน อันนี้สภาพหลังที่เราอยู่นะคะ ดูค่ะ ดูต้นไม้เรา นี่ค่ะ ญาติเขาก็ตัดของเขา นี่ค่ะบ้านที่เราดูแลอยู่ เราก็ปรับปรุงให้มันไม่โทรมนะคะ กวาดหญ้ารวมกันค่ะ แล้วก็จะเอาไปทิ้ง เพื่อจะให้มันได้สวยสม่ำเสมอกัน แกลองเรือแก แกมีที่หลายที่ค่ะ มีบ้านพักฤดูร้อนหลายที่ ทุกคนมีบ้านพักตากอากาศตัวเอง มีรถบ้านตัวเองนะคะ มีทุกอย่างของตัวเอง ที่นี่ก็ทำเป็นรวมญาติ ใครอยากมาก็มา เพราะทุกคนมีกุญแจ ดูท้องฟ้า เมฆต่ำ ส่องเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งโน้นค่ะ ลมเย็นๆ ค่ะทุกคน ตรงโขดหินน่ะ เราจะเอาท่าเรือลงไปนะคะ รอให้น้ำมันลดก่อน คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ดูวิวเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม มีความสุข สุขภาพดี มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ